สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจพาลูกเอาไปเอากบมาตีปากนะครับ เนื่องจากว่าน้องอายุประมาณขวบกว่าแล้ว น้องก็ยังไม่ยอมพูดเลย โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้น เดี๋ยวเราก็จะลองสักหน่อยมันก็ไม่เสียหายจริงไหมครับ แต่ว่าหม่าม้าเนี่ยไม่ยอมนะครับ ตอนแรก ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมแหละ แล้วก็เดี๋ยวเขากลัวว่ากบเป็นสกปรกแล้วตัวเขาเองก็กลัวกบมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจวันนี้กันนะครับ ที่ผมจะลองทำดู
วันนี้นะครับ เราจะแอบหม่าม้าพาไปวัด แล้วเราก็จะไปเนียนๆซื้อกบมาตีปากหน่อยครับ เพราะว่าหม่าม้าเนี่ยไม่เชื่อกลัวจะมีเชื้อโรค แต่ผมก็อยากจะลองดูเหมือนกัน2 ขวบก็ใกล้เข้ามาแล้วก็ไม่ยอมพูดสักที เดี๋ยวจะแอบหม่าม้าพาไปแล้วก็ไปซื้อกบเลย เอามันวัดใกล้บ้านนี้แหละ แล้วก็มาเลย จะตีปากลูกไปเลย แล้วมาดูผลกัน แต่ตอนเนี้ยปล่อยให้นางตายใจไปก่อน เลือกช้อปปิ้ง เดี๋ยวขากลับค่อยพาแวะไปวัดกัน แล้วเราก็มาถึงวัดกันแล้ว เดี๋ยวเราแอบไปดู แอบหม่าม้าไปดูก่อนว่ามีอะไรไหม
ปล่อยปลาเลี้ยงปลาเชิญได้
ครับ ไม่มีกบแน่เลย เอ้ย มีหนึ่งตัว
ปลาปล่อย10 บาท
ครับ
ตัวละ10 บาทเลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ
กบตัวเท่าไหร่ครับ
50 บาท
หนูเอาปล่อยอะไรไหมหรือว่าให้อาหารปลาเอากบตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมอ
กี่ตัวคะ
เอาตัวหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ลูกปล่อย แล้วก็เอาอันนี้ครับปลาดุกตัวหนึ่ง เอาเท่านี้นะ แต่เท่านี้แหละครับ
80 บาท
ได้ครับ <laughs> ได้ซื้อแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเอามาเอาน้ำเปล่าไปล้างตัวกบหน่อย เดี๋ยวมันสกปรกหม่าม้าจะรู้แผนเราไหมนะ คิดว่าไม่น่ารู้หรอกเพราะดูเฉยๆส่งยิ้มมาแล้วเอานะไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้างตัวกบหน่อยโอเคเราจะมาปล่อยกบกบจะโดดหนีไหม
ครับปลาจะไปกบ
ยังไม่ลื่นที่หายเลยว่ะเฮ้ยต้องตัดแล้วนะคำหยาบลื่นว่ะ
นี่มาแล้ว ลื่น ลื่นลื่นลื่น จับไม่อยู่เมือกเยอะ
ก็ไม่ต้องล้างก็ได้มั้งป๊าก็ปล่อยไปดิ
มาครับโดนตบปาก
ป้า
ป๊าหลอกมาม้ามาเอง
ตัวเดี๋ยวลูกป่วยมันตายเปล่า
ไม่ป่วยหรอก ไม่ป่วยหรอกล้างอ่ะอีนะ
วิ
ทำตรงนี้นะ
ตัว
ครับพูดเก่งๆนะลูกนะ1 2 3พูดเก่งลูก พูดได้แล้วนะลูกนะอ่ะไปหนู ไปไปขอให้โชคดีลูก หนูเป็นคนปล่อยไปแล้วลูกไปแล้ว เรียบร้อยอ่ะสถานีต่อไป ป๊าป้าเรามาม้ามา <laughs> สำเร็จ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หันถ่ายรูปด้วย ตอนนี้หนูจะพูดก็ไม่หยุดเลย ถ่ายไปหาม้าหน่อยลูกถ่ายไปหากล้อง
ครับ เขาจับอันนี้เหรอ
แล้วต่อไปนี้หนูจะหา หนูจะพูดไม่หยุดแล้วนะ <laughs> สำเร็จสำเร็จโอเคครับ
อุ้ย